119 คะแนนทักไปที่เพจล่าลำละครแฟนเพจนะครับ
ปัญหามากมาย
ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ลูกสาวคำหลาลำละครนะครับ
หลากหลาย ที่ต้อง เผชิ
จัดกลุ่มปิดครั้งแรกนะครับ
ญ ความหวัง
กลุ่มปิดตอนนี้มี
ลา
120 ท่านนะครับแมนแมนแม่ปิมแมนประมาณนั้นนะครับ
มาไกลเหลือ
เพราะว่าแม่ปิมก็เข้าไปอยู่
ละหง
ในกลุ่มแล้วนะครับ
ละ
พี่ลำชัยวันนี้ไปช่วยโดจับที่ชายด้วยนะตอนเย็น
ไกล
ไม่เพิ่งขึ้นสิไปจับตอนเย็นอีกจังหน่อย เพิ่นก็ที
ท้อใจยาม
นี่ต้องอาจารย์ที่ใกล้ที่มั่นตัวอ๋อตอนนี้122ท่านแล้วนะครับขอบคุณครับแม่ปิมครับ
ผ่าน ปัญหา
คุณเจกันทักทายโกโรนนะครับ
ต้องมา
พี่ปิมนะครับ
ทาง แก้ไข เมตตาแน่เด้อรู้ตนแน่เด้อฝากเป็นแห่งใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทยเมืองนอกแดนไกลกอดใจ ลาแน่ ท้อแท้ ในใจ บ่มีไผ
คุณโดสวัสดีครับ พี่เจกันนะครับ คุณลนทักทายคุณเจกันครับผมนะครับ
ปัญหาเข้ามาหลังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง แต่งเพลงปลอบใจ take care มื้อนี้บ่มีแท้ๆกำลังใจต่อสู้ปัญหา
คุณสนิทเพ่งอุ่นอนุโมทนาสาธุด้วยครับนะครับ
ดราม่า
ใจบวกๆมาขอบคุณครับ
อีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย
สวัสดีพ่อเสมือนด้วยนะครับมันนี่น้อยสบายดีนะครับ จากคุณแจกันนะครับ
ขอบคุณหลายๆแรงใจที่มอบให้มา ฮักแพงรู้ตนคำลาให้เศร้าดราม่าอีหลาแน่เด้อ
สวัสดีพี่สนิทมันนี่น้อยจากโดนะครับ ในกลุ่มปิดวันที่6นี้นะครับศิลปินรับเชิญอีกท่านหนึ่งก็คือฟ้าทวีพรนะครับ เป็นศิลปินรับเชิญจากสป.ลาวอีกท่านหนึ่งนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้น้ำด้วยครับเด้อนะครับ
ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามาลังแก ถ้าบ่มี
พี่สนิทสวัสดีครับนะครับ จากคุณแจกันนะครับ
เพลงปลอบใจ take care มื้อนี้บ่มีแท้ๆกำลังใจต่อสู้ปัญหา ลอยดราม่า ชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย ค่อยๆเซ็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแฮงใจที่มอบให้มา ฮักแพง
เมื่อเช้าช่องจังหนึ่งมีคนถอย
ให้เศร้าดรา
ออกแล้วเหลือสามคน มีคนถอยออกแล้วหรือสามคน บ่เข้าใจคนดู ของผม ต้องกลับมาส่งสลิปครั้งหนึ่ง แมนแมนครับแมนแมนแมน นั่นแหละครับ มีปัญหาไง เพราะว่าผู้ที่เขาไปแล้วนะครับ เพิ่นแชร์ลิงก์นั่นต่อไป มันก็เลยคนคือจังคนเข้ามาหลายนะครับ คนที่บ่ได้ซื้อบัตรซื้อที่ ถ้าสมมติว่าเฮาซื้อบัตรนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราซื้อบัตรเนี่ย หนึ่งใบ 1,000 คะแนนนะครับ เฮาจะให้ผู้ใดเข้าแน่นะครับ เฮาก็จดไว้แล้วก็แคปหน้า เฟซบุ๊กของเพิ่นมาไปแจ้งแอดมินไว้นะครับ เพิ่นสิส่งลิงก์มาให้ปึ๊บเพิ่นสิได้รู้ว่าเจ้าส่งไปให้ผู้ใดแน่นะครับ เพิ่นสิรออนุมัติมาหนึ่งสองสามตามตรงหน้า Facebook ที่เจ้าแจ้งไปบ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ออกจากน้องสามคน อ๋อ ว่าจังซั่นบ่ พี่โย พี่โดอย่าใส่ใบแดงให้หนูนะ จากมันนี่เนาะ